ก็วันต่อไปก็ระยอง
วันต่อไปก็ระยอง เช้าอีกครับเช้า
ลากยาวเลยกูงานเช้าทุกวัน ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน อยากจะเริ่มกลับมาสุขภาพร่างกายจะเริ่มกลับมาทรุดโทรมอีกแล้วเนี่ย เอาศาสนามาหากินเดี๋ยวกรรมก็ตามทันใช่แต่เป็นกรรมดีนะจ๊ะ เอาศาสนามาทำมาหากินนี่เรียกว่ากรรมดีจ้ะเพราะกูไม่ได้ไปโกง ถ้ากูเป็นกรรมการวัดแล้วกูโกงเงินวัดมึงเตรียมตัวรับกรรมชั่วได้เลยจ้า กูเอาศาสนามาหากินคือกูเอากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตมาหากิน กูเอาสัมมาอาชีพมาหากิน กูเอามรรคแปดมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต กรรมที่กูจะตามทันคือกรรมดีจ้าขอบคุณนะจ๊ะ ที่เข้ามาอธิบายให้เข้าใจตอกย้ำให้ชัดเจนว่าสิ่งที่กูทำถูกต้อง ขอบคุณจ้า ฝากกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า ไหนจะออกจะไปบวชมันเรื่องของกูจะไม่ได้เรื่องของมึง กูจะบวชหรือไม่บวชก็ไม่ได้หนักโคตรเง่าสักหลาดโคตรพ่อโคตรแม่มึงจ้า กูจะบวชก็ได้ไม่บวชก็ได้มันเรื่องของกู กูจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้มันก็เรื่องของกูอีก มันหนักหัวกระบาลมึงเหรอ ฮะ มันทำให้ชีวิตมึงอยู่ยากลำบากเหรอ หรือมึงร้อยกูไปกุศลธรรมมาให้มึงตอนตายหรือยังไง มันเป็นหาอะไรล่ะ ไม่บวชแล้วประเทศชาติล่มจมล่ะ ฮะกูเป็นบุคคลสำคัญของประเทศชาติบ้านเมืองขนาดนั้นเลยเหรอ มึงเห็นกูมีค่ามีราคาขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะถ้าไม่บวชจะชิบหายกันหมดทั้งบ้านทั้งเมือง หรือยังไง ฝากกดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน รอเกาะชายผ้าเหลืองกูไม่ให้มึงเกาะชายผ้าเหลืองกูหรอกจ้า เสนียดจันไรวิวันชัยเยชิบหาย เกาะทำไมก่อน ทุกคนฝากกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า ช่วยการอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ้าทุกคน หอยลายไม่กรอบจ้า นิ่มอร่อย อย่าพิมพ์ซ้ำจ้า เฮ้ยทำไมมันกระโดดจังวะตรงนี้ปกติไม่เห็นเคยกระโดดเลย
น่าจะ มันไม่ถ้าไม่ใช่นะ ถนนมันยุบครับพอยุบเสร็จมันเป็นหลุมมันทำบีบให้ถนนมันเป็นคล้ายๆลูกระนาด เพิ่งเป็นครับเมื่อก่อนไม่เป็นนะครับ
แปลกก็บอกปกติวิ่งเส้นนี้ไม่เป็นไรทำไมวันนี้กระโดดจังเลย ฝากกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน กลับบ้านจ้า เพิ่งไปไลฟ์สดกับคุณซีซีไว้กับคุณเอมมี่มาจ้า ฝากกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าทุกคนช่วยอุดหนุนหน่อยจ้า น้ำพริกคนตื่นธรรม มีอย.นะจ้าทุกคนมีอย.จ้า
ถ้าทำนุ่มแบบนี้มันจะไม่เหนียวอะครับอาจารย์เวลาเนาะถ้าแข็งมันจะเหนียวนะครับ
เสียงมาก่อนภาพเหรอ ดีเลย์มั้ง น่าจะกระทบกับสัญญาเมื่อกี้ ดีเลย์เยอะเหรอ มายัง ทุกอย่างโอเคยัง ปกติแล้วโอเค ฝากกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะทุกคน ช่วยอุดหนุนด้วยจ้า น้ำตกนะเขาเปิดเมื่อกี้ตอนกลางคืนแม่กูถ่ายส่งมาให้ดูโอ้โหสวยมาก ไฟที่มันสาดเข้าไปตรงน้ำตกแล้วมันนวลแบบ โอ้ย สวย กูอยากจะกางเต็นท์นอนตรงนั้นเลยอ่ะ คนที่น่าเลื่อมใสกลับกลายเป็นแบบนี้แล้วใครเขาสอนให้มึงมาเลื่อมใสกูล่ะ กูเคยขอให้มึงมาเลื่อมใสกูเหรอเลื่อมเดียวที่มีที่กูมีเลื่อมใสคือเลื่อมใสบนหัวกระบาลกูจ้า ไม่มีเลื่อมอื่นจะเลื่อมบนหัวกูนี่ อีจิผายจะมาเลื่อมใสกูจะพาอะไรกูสอนตลอดเวลาว่าอย่ายึดมั่นถือมั่น สันดาน กูบอกว่าอย่ายึดที่ตัวบุคคลมึงจะมายึดที่กูทำไม กูให้มึงศรัทธายิงตรงไปหาพระพุทธเจ้ากูสอนตลอดเวลา ศรัทธาต้องยิงตรงไปหาพระพุทธเจ้า มึงจะมาศรัทธาในตัวกู สันขวานสมน้ำหน้าที่มึงผิดหวังในตัวกูกูสมน้ำหน้ากับมึงด้วยนะ และกูชอบใจมากเลยที่มึงผิดหวังกับกู เพราะอย่างน้อยคนแบบมึงจะได้ออกจากชีวิตกูไปสักที ไม่ต้องมาจับแพ้ชนแกะอยู่ในชีวิตกูมาเกาะกระแสกูมาติดตามกูเพราะกูโด่งดัง พอเวลาวันหนึ่งกูไม่โด่งดังก็ตามกลับมาด่ากูกลับมาเสื่อมศรัทธากูอิชิบหาย กูเตือนหลายรอบแล้วนะว่าอย่าพิมพ์ซ้ำ ไม่แหกหูฟังหรือไงเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงนะ สันดานนี่พวกยึดติด ออกจากชีวิตกูได้ไปก็ดีแล้ว ไม่ต้องมาอยู่วุ่นวายกับชีวิตกูให้คนที่อยู่กับกูอยู่ได้รับกูได้อยู่ แล้วกูจะสอนสิ่งดีๆให้อีกคนที่อยู่แล้วมันเห็นความจริง ว่าความเป็นจริงกูเป็นยังไงให้มันเห็นด้วยตามันเอง ส่วนอีพวกที่ถากกันไปถากกันมา อาศัยว่ากระแสโด่งดังอยากจะเห็นอยากจะติดตาม พอเวลาไม่เห็นแล้วไม่เป็นอย่างที่มึงคิดไม่เป็นอย่างที่มึงวุ่นหวัง ก็สายหัวกระบาลออกไปซะ ไม่ต้องมานั่งสร้างความวุ่นวายกับชาวบ้าน ฝากกดซื้อของกันตะกร้าด้วยจ้า น้ำพริกปลาร้ามีจ้า น้ำพริกปลาร้ามีในตะกร้าจ้าทุกคนกดเลยจ้า อย่าขายแต่ของควรจะหนีนี่ไงสันดานปากเลวปากชั่ว กูเนี่ยไลฟ์สด9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมารวมทั้งวันนี้ด้วย มึงกลับไม่ไป นั่งฟังคนมานั่งฟังกูหลายร้อยคน แต่มึงกลับบอกกูเอาขายของกูเพิ่งจะมานั่งขายของเนี่ย กูเพิ่งจะมานั่งขายของเนี่ยแต่บอกกูเอาแต่ขายของอีชิบหาย ไม่รู้อะไรสักอย่างแต่พูดเยอะเหลือเกิน ติดตามฉาบฉวยแต่วิพากษ์วิจารณ์เก่ง กูเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจะตายหาสอนไม่ได้หยุดไม่ได้ถอย เวลากูให้พวกมึงไปเบรกเยี่ยวกันกูยังไม่มีเวลาจะหยุดพูดด้วยซ้ำ กูจะต้องลุกไปหนีไปเยี่ยวอ่ะมึง อันนี้เรื่องจริงนะ กูเนี่ย นั่งพูดอ่ะมึง3 ชั่วโมงต่อเนื่องอ่ะ แล้วกูพักอ่ะ มีเวลาพักแค่10 นาทีลุกไปเยี่ยว กูบอกให้ทุกคนลุกไปเยี่ยวไปพักไปเข้าห้องน้ำ ในระหว่างที่พักก็ยังมีคนเดินเข้ามาถามคำถามกูสรุปกูไม่ได้หยุดเลย จนในที่สุดกูบอกกูไม่ไหวแล้วกูขอลุกไปเยี่ยว แล้วกูก็นั่งพักอยู่ในบ้านอ่ะสักพักหนึ่งแล้วกูค่อยเดินออกมาตอนที่จะเริ่มบรรยายเพราะกูไม่ไหวกูเหนื่อย มันเหนื่อยมาก ดังนั้นกูขอเลยนะเวลามาปฏิบัติ เวลาจะถามอะไรให้อยู่ในเวลา อย่าถามนอกเวลากูเหนื่อย แค่10 นาที15 นาทีมึงยังให้กูไม่ได้เลย เอาจริงๆเวลากูปล่อยพักแค่10 นาที15 นาทีเนี่ยให้กูนั่งหายใจนิ่งๆเงียบๆโดยไม่พูดอะไรเลยอ่ะมึงยังให้กูกันไม่ได้เลย กูถึงพยายามบอกว่าเวลาถามอ่ะให้ถามอยู่ในช่วงเวลาเพราะกูสละเวลาเต็มที่แต่เวลามึงพัก15 นาทีกูก็อยากจะพัก15 นาทีไง เวลากูเปิดโอกาสให้อ่ะใช้ให้เต็มที่ แต่เวลามันหมดเวลาแล้วก็ให้โอกาสกูบ้าง อย่างเวลาบรรยายเสร็จอย่างเงี้ย15 นาที กูจะลุกไปเยี่ยวกูยังทำไม่ได้เลยอ่ะ กูแบบถ่ายรูปเสร็จเอาแล้วเดินเข้ามาถามแล้ว ไม่คิดจะถามกูสักนิดหนึ่งว่าปวดฉี่ไหม อาจารย์จะเดินไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าไม่ กูลุยเลย สงสารกูบางเถอะบางทีนะ ในขณะที่มึงลุกไปเยี่ยวตอนไหนก็ได้แต่ในขณะที่กูไปไม่ได้ ฉะนั้นต่อไปนี้เวลาถามในเวลาต้องถาม ถ้าไม่ถามออกมานอกถามนอกเวลากูไม่ตอบแล้วตลาดกูต้องเด็ดขาดบ้างแล้ว มันเหนื่อยมันไม่ไหวมันเหนื่อยเกิน แล้วเนี่ยกูได้หยุดพูดหรือยัง กูออกมากูก็ไลฟ์สด เมื่อกี้กูก็ไลฟ์สดนี่กูก็ไลฟ์สด กูไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย ฝากกดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคนช่วยอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ขณะ